กินข้าวค่ะ เขาซ้อมกันอยู่ลูกนี่แหละเขาเรียกว่าซ้อมละครคืนนี้โตเกียวมิวสิค live streaming เห็นไหมล่ะเขาแสดงเมื่อกี้น่ะ
ผมมาจากเมียนมาครับเมีย
มาเอามือน้ำมาก่อนเอามือ พี่น้องซื้อบาร์เดอร์
เขา
เอาช้อนนี้มันจะไม่สอบเอาน้ำมัน
เอาสว่างเลยมันมืดมากเลยอ่ะพี่อาม มันจะตัวไฟไหม้มันจะช่วย เออเนี่ยใช่ใช่ใช่คือตอนนี้เราออนจอเลย
ขอบคุณหาจาก FC ด้วยนะครับ
เอ้าเหรอ
ระวัง ไปสู้นะครับ
เขาบอกให้ผมมาทำงาน
นี่ค่ะทานค่ะลูกกินเลยค่ะ
มีเงินส่งให้แม่กับเมีย
นี่น้ำนะหา
ผมจะได้มีเงิน
นี่นะ
ฮะ ไปเอายางมาจากเศรษฐนาตีปัจจุบัน
3 คนครับ
นี่นะน้ำพ่อ น้ำในช่างได้เล็กมาดิ
เนี่ยนะพี่ยางในกระเป๋าคู่อ่ะอยู่ใต้กระเป๋าจกไว้ลึกๆยางมันเป็นยางอะไร
ไม่ต้องติด
เอามา พ่อยางมาให้
อ๋อประเทศเขามีเมียตั้งเยอะเนาะ
ยางบ่น่ะบุรุษแซ่บบ่น่ะ ซื้อบัตรเด้อพี่น้องเด้อ
พอผมมาถึง
ให้กำลังใจพวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิก
เขาก็
เมื่อนี้น้องๆเขาซ้อมมาเต็มที่
เอาของ
ผู้บริหารก็ไม่ได้แสดงหลายปัจจัยแต่ว่ากับ
ผมไปหมดเลย เอาของไปหมดเลยเหรอ
มีบทอยู่ ฮะ
อ่ะดึง blocking ไฟได้ดึงขึ้นไปดึงขึ้นมาอีกไฟมันช่องยากโอเค
เป็นผู้บริหารจ้า ผู้ใด
ดึงขึ้นมาเลยทีนี้นะ
เนี่ยค้ายาด้วยกัน
ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรเลย
มาหลายเถอะทันทีเลย เบิ้งหันมาค่ะ
ตำรวจก็จับผม
หันมาทางนู้นค่ะ
เอาไงล่ะทีนี้เรา
มีอีกไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ใดเหรอ
พอแค่นี้เนี่ย เฮ้ย ไป งั้นก็ คุยกับพี่ก่อนก็ได้นะ
เริ่มนะ
อะไรอ่ะ ยังไงฉันก็ชอบผมยาวอยู่ดีนั่นแหละ
ตักข้าวใส่วงบอลยังไง
แต่นั่นเอง
มันช้อนมันงอเหรอ
ผมอยู่ที่นี่ได้เหรอครับ
อยู่ได้สิ
ขอบคุณมากครับผม
ยัง
ไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอก
พวกพี่สาวใจดีมากๆเลย
เฮ้ย ฉันน่ะ ไม่ใช่พวก คนที่ดีหรอกนะ แต่เป็นคนที่สู้ชีวิตเหมือนกัน
เกต เกตใช่ครับ เพราะอย่างนั้นพวกผม ก็ถือ
ไม่ต้องกินฮะกินอาหารบ่ได้กากตัวเราบ่
กลางแบบ กินแบบผู้บริหารเลย
ที่ก็ให้โอกาสฉันได้มีชีวิตที่ไม่เหมือนกัน
อร่อยไหมลูก
พวกเราไปหาที่หลับที่นอนให้กันมา
ข้าวเหนียวไก่ย่างเอาไก่ย่างไหมล่ะอันนี้ก็ไก่เหมือนกันเหรอวะ
อย่างนี้แบบนี้เลย
หนูอยากบวกยำแล้วค่ะ
คิดถึง
หมดแล้วเนี่ย
ต่อเลยครับ อ่ะขอคิวอีกรอบนึงสุดท้ายนี่ประโยคสุดท้ายมันจะขึ้นเลยลูก อ่ะพูดเลยพูดเลย
ไปศึกษา ขอ
ไปค่ะ
เอาไปหาที่พักที่อยู่
อย่า พอไปปุ๊บกลับไปเลยที่เราให้ฉากใหม่เปลี่ยนปรับนิดนึงเลยใช่มันจะได้เป็น feel แล้วค่อยเพิ่มขึ้นใหม่มันจะเลิศกว่า ซีแกมอย่าเพิ่งออกมานะให้ดนตรีเล่นไปก่อนท่อนร้องหรือค่อยออกมา ไม่ให้หนูมารอนานเพราะโทรมันเยอะอ่ะขอส่งฉากนี้อีกรอบนึงพูดข้างในฉากลูก
โอ้ยพวกเรา ไป
ไฟลงซีแกมนะครับไฟลง เปิด
คืนนี้แล้วนะครับแสดงคืนนี้แล้วนะครับ
ตอนซ้อมเลิศนะ
รอบนี้ดี พี่น้อง ลิงก์จิ้มได้ไหมจิ้มลิงก์ได้บ๊อบ จิ้มลิงก์ได้ไหมครับ
กรี๊ดใหม่ตอนจบกรี๊ด
ไปเข้าฉากไปหนึ่งเดี๋ยวกูได้รู้นะ แป๊บนึง
เอาเลยเข้าไปเลย
พ่อไปส่องดูก่อน
ไป ลงพ่อเลยโอเค
พ่อไปส่องดูเวที
มาแสดงมาส่ง
ฮะ กินข้าวอันนี้อร่อยไหม
พี่ยามเมื่อกี้พอส่งไฟตรงนี้แล้วก็
หมูเด้งก็กินเหมือนเนี่ย หมูเด้งกินเหมือนนาริตะเลย
มันต้องส่ง ได้พูดอะไรเนี่ย
นี่ของนาริตะอร่อยไหม
อ๋อ
หมดแล้วเหรอกินอีกไหม
แต่ไม่ได้พูดอะไร
กินให้หมดเลยนะวันนี้นะ
เออ ถ้าอย่างนั้นขอเป็นช่วงท้ายตรงท้ายพวกเธอขึ้นมานั่งบนรถเลย
อืม นี่ก็
อาจารย์ขอเพลงครึ่งหลังได้ไหมหลังโซโล่อาจารย์ ตุล ตรงโซโล่ตรงโซโล่ แล้วก็ให้เคลียร์ blocking ซีแกม
มีไก่ด้วยเหรอ
แล้วก็พวกนี้หลังไป
หูของนิตากินไก่เก่งด้วย
เลือไก่
อันนี้เลือกไก่มันอร่อยแล้วน่ะ
บอสเข้าไปข้างในก่อน
เลือด
เลือกไก่อร่อยมาก
บอสเข้าหลัง
หมูเด้งกินหมดแล้วของหมูเด้งหมดแล้ว
หนู
แดนเซอร์เข้ามาหน่อยลูกแดนเซอร์
เข้าได้ไหมครับ
หมูเด้งอยากกินอีกจังเลยหมูเด้งไปเอาอีกกล่องหนึ่งก่อนนะ
ไม่ใหญ่
หมูเด้งไปเอาอีกกล่องหนึ่งก่อนนะมันอร่อยดี
หรือว่าตั้งแต่ต้นเลย อาจารย์ตูนมาตั้งแต่ต้นไหม ข้างนั้นน่ะ
อืม อืม
ซีแกมตอนออกมาหนูลูกอย่าเพิ่งหันหน้านะมาถึงแล้วยืนขึ้นไปเพิ่งหันหลังก่อน
ก็ ไม่ของพี่หมูเด้ง
แม่ ลูกไปโรงพยาบาลแล้วจะไปหาแม่ลูก
เหมือนใครเลย
เริ่มใหม่เลย
เหมือนกันเลย
บอสอยู่ข้างหลังเลยจะได้คิว
เอาไหม เดี๋ยวพี่หมูเด้งถือให้นะ
ซีแกม เข้าเวทีเพื่ออย่าเพิ่งหันหลังนะทีนี้พอท่อนแรกนั่งมาดูกันพี่ยามก็คอยลงหน้าหนูให้
อย่าทำหกนะ มันจะหก อย่าทำหกนะ
หันหน้าออกมาเวทีลูกนะหันงานถึงมาที่ไหนไปก่อนงานถึงมาที่
อันนี้ไม่ใช่อันนั้น อันนี้
เพื่อหันหลังไว้
คือว่ากินโลดกินไป
ทีนี้
เป็นน้อง
ประโยคแรกขึ้นมาเราพูดอะไร
อะไรเนี่ย
ก็ไปเข้าบทก็ไปเข้าฉากมากิน
เลิ ศอะไรเนี่ยไม่ตายเลยหนูนางโชว์
ไปซ้อม
วันนี้ของแม่
แล้วเป็นอะไรอ่ะ
ละคร
แล้วเขาเป็นอะไรอ่ะ
แดนเซอร์ใหม่รอบสุดท้ายทีนี้
โตเกียวมิวสิก
น้องป้าง
ต้องซ้ำ
ตรงท่อนตอนโซโล่อะตอนที่มีคนไปเอาดรัมเมเยอร์มาให้น้องใช่ไหม
แล้วซ้ำแล้วเข้าเป็นอะไร
เป็นไม่บอก เซอร์ไพรส์
นักคู่อาจจะต้องยกซีแกมขึ้น
เซอร์ไพรส์
มา
ดึงปีกขึ้นเดินไปเดินมาก่อนให้นางก่อนให้จะกลัวนิดนึง
บอกไม่ได้หรอกเขาจะรู้
อันโยกปีกนั่งขึ้นนะ
เอาเข้าไปอ่ะ
ยกปีกนั่งขึ้นเพลินแต่งปีกอีกทีนึง
ความลับ
มันจะคลิปนี้ให้น้ำพุกับน้องผู้ชายนะจับแขนซีแกม
คือเมื่อกี้มีไก่เสียงอ่ะนักเรียน
หมุนอย่างนี้
มีไก่เสียงอ่ะ
นิดนึง
กินหมูกรอบ
เดี๋ยวเราค่อยมาแก้ blocking เราตาม
เอามาชิ้นเอามาชิ้นนะมีไก่เสียงมาชิ้นนะ
ตรงนั้นเอาแต่พี่ขอคิวตรงนี้ให้ซีแกมรอบ
นี่จ้า
นี่ลูกเป็นฝั่ง
ตรงโซโล่ตรงก่อนที่จะเข้าของน้องหมูนะ ก่อนที่นางจะหมุนท้าย
ทำดีทำดี
ตรงที่จะต้อง
นี่แม่เวลากินแม่
แต่งหน้าใช่ไหม
ดูพ่อจะบอก
แต่งหน้าได้เอาเป็น
จับไม้จับไม้
ยกนางขึ้น
ยกมานี่
แล้วก็เดินอ้อมๆไปถึงที่ต้องตรงกลาง
นี่ค่ะ หล่นไปแล้วค่ะซ่อม
นะ แล้วลองดู อ่ะโอเคครับเริ่มต่อไปไปเลย
เดี๋ยวเอาใหม่ไม่เป็นไร
เลยจับแบบนั้น
ค่ะรอบสุดท้าย
อันนี้อันเก่าใช่ละ
หมูเด้ง
ใช้เดี๋ยวก็ได้บ้างเนี่ยใช้แต่นี้ก็ได้
ได้ พ่อ
อาจารย์
ยาวๆด้วย
เอาตั้งแต่ต้นเลยครับขอแค่บอกเพลง
ก็ใส่ไปด้วย
หมูเด้งกินเยอะจัง
ถ้าพร้อมเริ่มเลย
หมูเด้งหิวข้าว
แน่ก็ต้องเฮียเบิร์ตส่วนด้วย ให้ดีลูก
เอาตั้งแต่เพลงนะ
เฮียเบิร์ตส่วน
บอสเอาคิวด้วยครับเดี๋ยวรอบอสด้วยครับบอสเอาคิวด้วยครับบอสเข้าฉากเข้ากลางเพลงนะครับ โอเค
เขาเอิ้นบอล
เอาเพลงออกไลน์ตั้งแต่แรกนะครับอาจารย์ตั้งแต่ต้นเลย
ใครจะเพี้ยก็อยากไป ของภูเขาตอนไกลเพี้ยจบ
อ๋อ
มันก็จากเนี่ย
ฟิตเนี่ยค่ะอาจารย์
ไปดูก่อนมีเครื่องปรุงใช่ไหม ปกติมันมีเครื่องปรุงป่ะ ผมไม่กินไหม ผมมี
ยังไม่ได้ครับตอนนี้ มันจืดแล้วดิ
ผมมีความปรุง
เอาละ
บ้า
เดี๋ยวมากินข้าวก่อนนะครับ จะหน่อยนะครับ
บอส
ผมได้หรอ คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
ฮะ
คุณอยู่ไหน
ฮะ
คุณอยู่ในรายการอยู่หรอ
อันนี้เสียงพี่ซีแกมร้องเพลงหรือเปล่า ใช่ไหม เสียงพี่ซีแกมร้องเพลงเหรอเนี่ย
ประตูแล้วค่อยออกมา ใช่ต้องประตูข้างหลัง เปิดนะ
เดี๋ยวพ่อไปแป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อก็มา พ่อไปดูพี่ซีแกมร้องเพลงอยู่ พ่อไปเต้น พ่อไปเต้นเหรอใช่ไหม เห็นพี่ซีแกมไหมน่ะ เดี๋ยวพี่ข้าวก่อนเดี๋ยวพาไปดู
แล้วไม่ได้ใส่อุ้ม ไม่ใส่
ฮะ
ใส่อุ้ม
เรากินข้าวเสร็จก่อนพี่หมูเด้งพาไปดูนะ
แล้วพ่อ บอกอะไร พ่อบอกทำไมพ่อยังพ่อไปแล้วพ่อไม่บอก
ใครอ่ะ พี่หมูเด้งไหม
ไม่ใช่
ใครล่ะ มีพี่หมูเด้งไหมน่ะ มีหมูเด้งไหม ทำไมไม่เห็นพี่หมูเด้งเลยพี่หมูเด้งไปไหนเนี่ย
ทำใส่ลงคนนี้
พี่หมูเด้งไม่เห็นอยู่ขึ้นจอเลย
ข้างหลัง อยู่ข้างหลังตรงนี้ไง ข้างหลังอยู่ตรงนี้ไง มีผมยาวเลย
สวัสดีครับ
หมูเด้งไม่ผมยาวนั้นเนี่ย
สแกนจ่ายได้ไหมครับพี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ
นายแต่อยู่กับพี่หมูเด้งนะครับนายแต่กินข้าวอยู่เด้อ
พี่จอด
คุยกับ FC ดินายแต่ว่า
คันก็ได้นะครับข้างหน้า
นายตักกินข้าวอยู่นะ
ใคร
FC ถาม FC ถามว่านายตักทำอะไรอยู่
เอ้าแล้วพี่คนข้างไม่หายไปไหน
เดี๋ยวยังไงผมเรียกใหม่นะครับพี่
ฮะ
บ๊ายบาย
อะไรนะ
เขาไปหาน้องเกียวหรือเปล่า แต่ว่าเขาจะเข้าไปเหรอ
พ่อไปดูเวทีอยู่นะเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
แล้วก็เจอลูกเลยเหรอเนี่ย
ลูกเธอ
แล้วกับพ่อลูกไม่เจอ
ฮะ
ใครพูด
เสียง
เจอวันที่สี่กันเนี่ย
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
ฮะ
เสียงใครอ่ะ
อ๋อโอเค
พ่อมาได้ยังไง
อ๋อ โอ้ ตะกี้อะไรอ่ะทำไมมีคนเต็มบ้านเลย
พ่อไปแสดงละครอยู่
เขามาทำอะไรกัน
เฮ้ยนี่ไงเห็นไหมมาแล้ว
จ้า
เรียง
เฮ้ย
เขาซ้อมเผื่อเรียงอ่ะ เขาซ้อมเสร็จหรือยัง
ใกล้จะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียวเอง
แดนเซอร์ออกดีกว่าแดนเซอร์เพลงเสือไม่เกี่ยวอะไรนะ
หนึ่ง สอง นี่ นี่นี่อันนี้กัน
บอส
แล้วก็สู
นี่ ทำแบบนี้
ฮัลโหล
ทีนี้ ช่วงสุดท้ายนะ
ชิมิตะสวัสดีค่ะยัง
ขอพิมพ์ออกร้านเริ่มออกมาเริ่ม
สวัสดีค่ะยังค่ะสวัสดีค่ะอะไรน่ะ คืออะไร
เต้นอยู่ครับแต่ว่า
มันคืออะไร
อันนี้ลุงหมูเด้งหรือเปล่านี่
อย่าหยุดนะ มัน
อันนี้หมูเด้งไหม
ใช่ไหม อันนี้ลุงหมูเด้งสองอันนั้นลุงหมูเด้งหนึ่ง
ทีนี้ ระหว่างช่วงจะจบเพลง
ใช่ไหม
บอสขับมอเตอร์ไซค์สวนไป
เหมือนไหม
ที่
เหมือนน้องไปไหนลูก
ช่วงจะจบเพลงเลยอ่ะท้ายๆขับ
น้องนอนบนรถจ้ะ
น้องนอนหนูกินข้าวอิ่มหรือยัง
มอเตอร์ไซค์สวนไปปุ๊บ ดนตรีจบปุ๊บกับ standard
อะไรนะอันนี้ของพ่อโอ้หนูกินอิ่มหรือยัง
จะเห็นลูกเล่น
ยังไม่อิ่มเลย
ในของตาอะไรลูกโอ้กิน
มาได้
น้ำแดง
ข้าวเลย
สวนตอนจบ
น้ำแดงหวานไหม
ไม่ใช่
นะแล้วเขาได้ด่าด้วยว่า
น้ำสตรอเบอรี่
อ๋อน้องสตรอเบอรี่มันหวานไหมลูกหวานไหม
ทำไมเขาเต้นแบบว่าเขาเต้นเสร็จแล้ว
ไม่หวานเลย
ไม่หวานเลยเหรอข้าวมันไก่อร่อยไหม
อีกรอบหนึ่ง
กินเยอะๆค่ะลูกกินเยอะๆระวังหกนะ
เต้นท่าสุดท้ายที่จะน้องกันลูก
โอเค ข้าวติดแขนหนูหรือเปล่า ติดแขนนะ นั่งดีๆลูกเดี๋ยวล้มนะ แอร์ลูกแอร์เย็นชื่นใจ เย็นไหมหนูเย็นไหม ไม่เย็นร้อน พี่หมูเด้งทำไงอ่ะน้องบอกว่าแอร์ไม่เย็นเลย
ในตากร้อนเหรอคะ
ไม่ตาร้อนแล้วเนี่ย
อุ๊ยในตากกินข้าวอิ่มแล้วเหรอเลยร้อนเนี่ย
เฮ้ยพ่อขึ้นมาใหม่
ไหน
พ่อขึ้นไปแสดงละครไงลูก
ไปแสดงละครเหรอคะลูก หนูขึ้นไปยังหนูขึ้นไปด้วยไหม ไม่ขึ้นไปเหรอลูก พ่อขึ้นไปร้องเพลงไงแล้วก็ลงมาเลย อันนั้นน้ำยังมากิน ในกล่อง
ของกลบ
โอ้ในกล่องทั้งหมดเลยใช่ไหม อ๋อพ่อขี่มอเตอร์ไซค์แสดงอยู่ข้างบนน่ะลูก ไปดูไหมล่ะไปเดินไปดูไหม เดินไปดูตรงนั้นไหมเห็นไหมไปไหม นะเดินไปลุงพาไปเดินไปดูไป
ไอ้นม
มา
ไอ้นม
นี่ดูตรงนี้ใกล้ๆไม่ต้องขึ้นไปข้างบนก็ได้มา
ไอ้นม
เหรอ เอาได้ลูกได้ ไปเดินไปใกล้ๆประตูไป มาตรงนี้ลุงพามา
ลุงหมูเด้งพาไปไหน
นี่อยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี่นั่นไงนั่นไงคุณพ่ออยู่นั่นไงเห็นไหมเห็นยัง
ขี่เล่นอยู่ได้เลยเหรอ
ใช่ขี่เล่นอยู่ข้างบนเลยลูก อาริตาขึ้นไปดูไหมล่ะ ไหนคุณพ่อขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปดู เห็นไหม เดี๋ยวพ่อก็ลงมา นั่นไง
ไหนอะ
นั่นไง <laughs> ไปแล้วอันนั้นครูพิกกี้ลูก อันนั้นครูพิกกี้ นั่นไงขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างบนไง ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างบนไง ว้าว <laughs> ขา
แล้วทำอะไร
ไหนพี่หมูเด้ง พี่หมูเด้ง
เด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
เด้งหมูเด้ง เด้งเด้ง
มีสองหมูเด้งเลย มีสองหมูเด้งเลยใช่ไหม
อ้าว
<laughs> นั่นเดี๋ยวคุณพ่อก็ลงมา
พ่อจะมา
นั่นไงคุณพ่อลงมาแล้ว นั่นไงคุณพ่อลงมาแล้ว
อะไร
พี่เห็นพ่อ
เห็นพ่อทำอะไรครับ
พ่อขี่มอเตอร์ไซค์
วันนี้เรามา
เห็นพ่อขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
พ่อเราเป็นอะไรเนาะก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ ให้ตาขี่อะไรเนาะ
ไม่ได้
อ่ะบอก FC ซื้อบัตรนะคะมาดูบอก FC ซื้อ
FC หายไปไหน
เมื่อกี้ FC เขามาถ่ายรูปเหรอ ขอถ่ายไป ฉันบอกว่ากินสองวัน
โอ้เพิ่นถ่ายอยู่คุณ
อยู่ใส่
รู้ถ่าย
บอยฉันบอกว่าในลองกินสองวันฉันมาถ่าย อ่ะ กินก่อนค่ะ อ่ะบอก FC ก่อนซื้อบัตรนะคะ ราคา129 บาท พูดไหมพูดจำได้ไหม129 บาท
1 2
แล้วที่เขามีกาแฟด้วยใช่ไหม
ฟรีแต่ว่ามันเป็นกาแฟโบราณ
เรื่องหลังก็ไปชุ่มหนวดมัน
ซอปอเล่าดิ
ชอบเพลงนี้
เดี๋ยวไปท่านจากไปฟัง แท้ โอ้เขาลงมาเนาะ